ก็เลยว่ากับปู่
โอ
โอ้นั่งเว้า
้
เออก็นั่งเว้ากับปู่เห็นลอตเตอรี่เพิ่นพายมาเนาะ
นั่งเว้า ครับผม
จักสิเอาตัวใดเลยไปเสี่ยงปู่ตัวใดเนาะปู่ตัวใดเนาะแล้วระวางสิล่ะเนี่ยตัวนี้ล่ะ
ดึงยังไงมันยาว ดึงยังไงให้ยาว
หมายว่าตัวนี้แม่ครูก็เหมาเหมือนเลย
โอ้โห โอ
กันพวกส้ร้างก็ได้นำอยู่แบ่งให้เพิ่นอยู่ผู้ละใบสองใบเลยเด้อค่ะเด้อ
อืม
โอ้17
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
โอ
หนึ่งเจ็ด
้
17
นะครับผม
ค่ะ
ครับ 17เด้อครับ
ค่ะ
คือมื้อนี้เด้อเราว่ามื้อสันวัน
17 ครับผม
อ่า
ดีแม่ครูก็เลยเสี่ยงเบิ่งซั่นด้อกว่าวันที่ 22เนาะ
โอ วันนี้วันมืดสันวันดี
ที่22
ค่ะเนี่ยเอาเบิ่งทางนี้นำเนี่ยค่ะเด้อเนี่ยค่ะ
อืมค่ะค่ะด้านนี้ด้วยค่ะไม่เป็นไรค่ะได้ดูทุกคนค่ะ
เออนั่นล่ะ 17แล้วค่ะ 17
17ค่ะ 17 ค่ะค่ะ
นั่นล่ะแม่ครูก็ว่าปู่ว่าซั่นจะตัวลูกตัวหลานเด้อบ่มีตู้สิเสี่ยงอยู่
ค่ะค่ะ อ่า อ่า
โอ
นี้ว่าซั่น
้
ค่ะจะ
ว่า
ที่แม่ผู้
สอบค่ะ
เออ
นั่ง
หยิบวันนี้ค่ะ
แม่น
ผู้เดียวความ
ผู้เดียวนั่งอยู่ผู้เดียวพอดีเพิ่นก็เลยพายลอตเตอรี่เข้ามาพอดี
แจ๋ว อ
ครับผม
แม่ครูว่าจะสิซื้อตัวใดเนาะปู่บ่รู้จักความสิซื้อเนี่ยเอาท้ายสองตั้วเด้อนะปู่
ืม โอ มันสิวนมาแต่ตัวนี้
เออก็เลยว่า17ว่าซั่นว่า17น่ะแม่ครูก็ไปเอาโลดแล้วสร้างก็เอานำได้อยู่
โอ้ คือเพิ่นกระซิบมาจังซั่น
จ้าแม่นถ้ามันเป็นข่าวดีแม่นบ่บ่แน่เด้เพราะว่าเห็นอัน
ครับผมครับผม
ลูกศิษย์ลูกหาสายบุญปู่ร่วมบุญจังซี่นะคะปู่เพิ่นอยากโปรดภัยลูกหลานแม่นบ่ก็บ่แน่
เออ ครับครับ
ครับผม
ก็เสี่ยงไว้เด้อจักใบสองใบ
อืม
บ่แน่นอนเด้ของมื้อนี้
แต่ว่าต้องเป็นจังหวัดอื่นนะพี่น้อง จังหวัดอยู่
จังหวัดอุดรเหมาหมดแล้วว่า
จังหวัดอุดรนี่คือบ่มีแล้วล่ะคิดว่า
<laughs>
เออ
เออ
นั่นล่ะมาเพิ่นมันไพ่เขามาเหมือน
เอา
โอ
โอ้ครับผม
นะ 17บ่แม่นว่าเห้มือนซุหมองนี่เหมือนแต่หมองนี้
เออ
เอา
เออ
ไปหยิบจับไปเด้อ FC ครับ
เออเพิ่นมาเจ้าเดียวนะ
17 ครับ
แม่ครูก็ว่าจะสิเอาตัวใดเว้ยเนาะก็เลยถาม้ปู่ปู่อันเว้าดีๆเด้อปู่เอาท้ายสองตัวก็พอเราสิไปหยิบลอตเตอรี่ได้ว่าสิเพิ่นพายมานะว่าซั่นก็เลยว่า17ว่าซั่น17
โอ
โอ
แม่ครูก็เล้ยไปเอาตัวนี้ล่ะไปเอา17นี่ล่ะนี่ล่ะบอกให้ได้นำกันเด้อปู่เอ้ยโปรดภัยลูกหลานสายบุญเพิ่นก็อยากแฮงอยากเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะ
ค่ะ
มันแม่ครูบ่ปิดบังดอกบอกนำกันนั่นล่ะได้ก็ได้นำกัน
แต่ว่าแม่ครู่นี่เหมาหมดแล้วเรียบร้อย
เออ เหมาเจ้าเดียว
เหมาเดียว
อืม
เจ้าได้ยินคลิปไปแล้ว
เออนั่นล่ะให้เพิ่นได้นำกันโลดอยากให้เพิ่นได้เนาะ
เฮงๆเนาะ
ครับ
บรรยากาศ17นี่ คือปูมาบอก90บ่ครับ
แม่นคล้ายๆกัน
อื
เพราะว่ามันบ่มีไผแน่แม่
ม
อ๋อ
ครูก็ปิด
อ๋ออ๋อแม่ครูอยู่
ครับผม
ประตูเนาะปิดประตูก็เลยอธิษฐานอันนิมนต์ปู่ว่าซั่นมันบอกลูกหลานเนี่ยปู่เอ้ยเอาท้ายสองตัวก็ได้ดอก
ผู้เดียว
ครับผม
เพราะอันบ่ฮู้จักตัวสิไปเหยียบเด้เลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
โอ้
พอดีเพิ่นก็พายเข้ามาเนาะ
โอ
เพิ่น้ก็ยืนเว้ากับสร้างอยู่ซุนั้นก็จักซื้อตัวใดบุ
อืม
อ
เออ
ก็เลยว่า 17มีบ่เพิ่นก็เลยว่ามีครับมีว่าซั่นว่าจักใบว่าซั่นดึงมาหมดโลดก็เลยว่า
ืม อืม
เอาหมดเลยว่ะป้าโธ
มีเท่าใดเอาเท่านั้นล่ะได้วางซี่นะถ้ามันปลูกเนาะถ้ามันคือบางหัน
ครับ
ครับผมครับผม
นะ มันก็บ่แน่แต่เราบอกตัวเดียวเราบอกแต่ 17
อืม
ครับผม
ครับ
บ่แม่นว่าสิแต่โค้งสุดท้ายอย่างเดียวเด้อเนาะแม่ครูเนาะ
ก็เลยว่า
เออ
บ่แน่เด้ออย่าว่าแต่โค้งสุดท้ายถ้าว่าแกโค้งกลางๆนี่ก็อาจจะเนาะ
มีตลอดเนาะแม่ครูเนาะ
เออเออบ่แน่บ่แน่
บางทีมันก็ร้อยเฮาต้นคลิปพุ่นน่ะเนาะแม่ครูเนาะ
เออบ่แน่หาปู่เราก็อยากให้โปรดภัยลูกหลานนำเนาะหาเฮาเนี่ย
โอ้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นดลบันดาลคือให้แม่ครูอยากเว้าเป็นหยังแม่ครูบ่คิดว่าสิเว้าเด้
ค่ะ โอ
จังได๋จัง้คิดว่าเออเพิ่นร่วมบุญมาจังซี่คือมันสิเป็นตัวนี้เลข 17 ปู่ว่า
ค่ะ ดีใจบ่เนาะเนาะ
ครับ
ก็คือมีแรงบันดลบันดาลใจคือว่าหันล่ะหามันเป็นคือจัง
อื ม ค่ะ ค่ะ
7990เพิ่นบอกว่าหันเนาะ
ครับผม
ครับครับ
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยบอกกันมานั่นล่ะ
พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งเด้อเบิ่ง ฟังเบิ่งดูว่ามันคือตรงกับความฝันเจ้าของบ่
<chuckles>
ครับผม
ค่ะไปเสี่ยงเบิ่งยังมีเวลาหลายมื้อเนาะแม่ครูเนาะ
17มันเคยโศกเนาะเคยโศก
โอ
แม่น
อืม
นำปู่เด้
้
ค่ะ
เลข17นั่นน่ะเพราะว่าเพิ่นเคยให้เฮาสร้างเนาะบัดนี้
ค่ะ
ครับผม
แหละเฮาเริ่มสร้างแล้ว17ล่ะที่แม่ครูถือคักๆ
ค่ะ
ครับ
1761ยังจำได้อยู่
ตรงคักแน่เลยแม่ครู
อืม
เออก่อนแม่ครู
เลขล่าง
คือกันกับแม่ครูสิไปสร้างตอนที่แรกสิไปสร้างพญานาคแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
คันปู่เอ้ยขอบุญบารมีเด้อคันผู้ขามีบุญร่วมสร้าง
ค่ะ
ก็ให้มันออกเด้อปู่ตัวลูกซื้อนี่ล่ะซั่นออกอยู่หม้องหันเลยออกอยู่ วัดปู่เทศทองเลย
ครับครับ
17กับ61โดดกอดกันกับ
อืม
อ้อ
เสียนวล
<chuckles> ตอนนั้นกำลังสิสร้างเนาะแม่ครูเนาะ
คือก็สิสร้างป้าม่วนนี่ก็สิสร้างอีกบัดนี้
สร้างกับ
ครับ
ก็เลยสร้างพระสังกัจจายแม่นบ่
พระสังกัจจายน์โอ
อื้ม
นี่ล่ะแม่ครูก็เลยอธิษฐาน
ค่ะ
เสียงไทายเบิ่งเอาปู่บอกลูกแด้อันขอสองตัวหนึงดอกทายมัน
ค่ะ
เอา17ว่าซั่นแล้ว
อื
อื
ม
17 ก็ไปหยิบโลดแล้ว 17 แต่ว่าซื้อแล้วไปเสี่ยงเด้อผู้ใดฝัน
ม โอ้
ครับ
คิวยามมื้อ
ครับผม
อืม
แลงเออช่วงนี้มีอยู่ดอกมีขายอยู่ดอก
อืมอืม
เอาพอดีแล้วออกไปก็
ไปหาหยิบหาจับ
เพิ่งวันที่ 22เอง
สิไปหยิบเลยพอดี
เออพอยังสวัยก็ลองเบิ่ง
ค่ะพี่น้อง FC เพิ่ง
ครับ
อ่า
วันที่ 22 เองค่ะ
บัดนี้ก็สินิมนต์หาปู่ตัวว่าแม่นบ่คือเราสิว่าจังได๋
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมครับผม
เออ
เอาเราตรงบรรยากาศครับผมเนาะ ไปเบิ่งถวายเป็นเงินไปกันครับผมเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนะโมพุทธิปทาขอโทษสาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลาน
ที่17นะครับเด้อ
มาให้
เอาบ่ไปคนละ10 ใบก็พอ
ความตะเกียบ มีปัจจุปัจจัยมารวมถวายสายบุญปู่เด้อปู่เด้อมื้อนี้โปรดให้ลูกหลาน
จะเป่าเอาหลายเด้อ FC เด้อ
มันจะเบาบ่ม่วนบ่ว่าบ่เด้อขึ้นมาดูเป็นมา เออ มางักมางักอีกตั้งมางักมางัก เอาละลูก ขันในว่อนพอขันในว่อน ในว่อนวัดมึงวัดเว้น เอาเข้ามาในว่อน
เบิ่งเด้อค่ะ
มือนี่เป็นมือทั้งวันดี มือวันเพียงกัน
มันมีช่องของ
รู้จักวันเพียงกัน
วันเพียงกัน
วันเพียงกัน
วันเพียงกันกับวันที่สองครับ
สองสองครับผม
เขาเลยเรียกว่าวันเพียงกัน
เพียงกันครับ
วันเพียงกัน วันที่เช้าถอ
ครับ
ภาษาบ้านเฮาวันที่เช้าถอ ภาษาปัจจุบันวันที่ 22 เขาเรียกว่าปัจจุบันวันที่ 22 ไม่มีวันที่เช้าถอหรอกเขาว่า ภาษาเก่ากับภาษาใหม่เนาะ กับความหมายเดียวกันนี่นะ ความหมายเดียวกัน มื้อนี้ว่าจังได๋กะมึง
ครับผม
เออ ถวายต้นเงินครับปู่ เดี๋ยวอันกับจานก็ได้ของเบิ่งแล้วรวย 59 ปู่เพิ่นก็มา ให้แม่นาคน้อยค่ะ
ทางขวา
ทางขวาค่ะ ให้แม่นาคน้อย
ทางขวาให้นางนาคน้อยมาก็ได้ เดี๋ยวมาจับหัวฉักหัว
ค่ะหัวฉัก
หัวฉักหัวขวาว่าได้สิ
เดี๋ยวให้แม่นาคน้อยถวายให้
อันนี้ของที่นั่ง
ต้องได้จับเลย
เบิ่งแล้วรวย 59 เบิ่งแล้วรวยกลับ เออ ไปทั้งทัน เออ 59 และ 95
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย 59 กับ 95 พารวยว่าซั่น เออ เออ
จ้ะ
เอาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเนาะ เออ มันก็เอามานั่นละ
พี่
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ว่าเนี่ยชื่อให้มาถืกเด้อ
จ้ะปู่
เออ คันถืกบ่ถืกเขาว่าจ่ายนี่เงิน เขาจ่ายแต่ทุ่งถืก
เออ
เออ คันถืกว่ากลับหัวกลับหางเขาว่าถืกคือกัน
เอาไว้ใกล้ๆ เรา
เขาว่าจ่ายคือกันนะลูกเด้อ
ครับผม
เออ แต่ว่าคันถืก 22 กับ 22 นี่ เขาจ่าย
อืม
เขาจ่ายอยู่นี่ ว่าคือกันกับจ่ายไง ทางเป็นบ่
ไปให้แม่นาคถือ
เดี๋ยวก็สวดมนต์ไทยกันเด้อ เดี๋ยวให้ไม่บอกไม่หลักไม่โชคไม่หวาน เพียงน่ะ เห็นว่าเราไทยน่ะเพียง
ตกใจเบิดพ่อ
ข้าวว่าเพียง รู้จักว่าข้าวว่าเพียง ข้าวเพียงเฮียงรากอะ เออ อันนี้
อันนี้ของเอฟซีปู่ตา
ป้าที่เข้า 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 เอฟซี พอมีหัดเอฟซี ปู่ตาพารวย
โอ้ โอ้
ป้าที่เข้า ของพ่อกับมีช่องคือกันเด้อ โปรดติดตามปู่ตาพารวย
เออ
ว่ามีแต่มาหาเฮงเนื้อพารวย โลตากับพารวยได้คือกัน
จ้ะ
ปาที่เขาเห็นว่าช่องของพ่อ นกกระบินออกมาได้ ฝนตกกะบ่เปียก ฟังเล่ามาคักมาแน่ ปู่ตาพาม่วน มาคักมาแน่แท้ ปาทิโท ปาทิโท ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ ให้อายุวรรณะสุขะพละ ให้ร่างกายแข็งแรง ให้เงินไหลมา ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า ใจมีบุญมาร่วมสร้างทางพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อ ได้บุญบารมีปู่ชีปะขาวของเฮานั่นล่ะ เพิ่นช่วยกวดช่วยผายให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน แล้วก็มามีบุญร่วมสร้าง ทางพระทั้งกระจายทางพญานาค ทางหอระฆังบูรณะวัดไป อันใดว่าดับว่าดีช่วยกันไปเด้อลูกเด้อ เป็นสายบุญของพ่อ เอามีโชคมีลาภมีโชค
เฮงๆ เนาะปู่เนาะ
เพียงนะ โอ้ เต็มหน้าอีนางนางเนาะ
สาธุ
เพียงคัก
เงินบ่ปู่เต็มหน้า
เพียงคัก เพียง
โอ้
คักไหนจะมาลงทับกันเด้อ ลงทับนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อ มันหนาว
จับ
ว่าดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว แต่ว่าช่วยกันทำแล้วลูกเด้อ
ครับ
ปืนล้างชายน้ำอีนางนกแก้วกามาหางแห้ง กลับเบิ่งแล้วไว้ 95 หรือ 59 นี่แหละ พ่อก็จำไม่ได้ แต่ว่าคันถือ 95 แล้วว่ากลับ 59 ว่าได้ได แต่ว่าคันถือ 22 กับ 22 บ่กลับเขาก็ให้ มาคักมาแน่บ่ มาคักมาแน่บ่ มาคักมาแน่ เป็นหยังเว้าบ่คือกัน แต่ว่าคันถือ 59 คันมันออก 95 เขาบ่จ่าย เอาขนาดได้ตัวเดียวกันมาเป็นจังซั่น ถือว่าได้เถียงกัน 522 เขาก็ซื้อ 22 เป็นหยังคือจ่าย แปลกบ่
เออ เอาไม่เดินก่อน
แปลกก็ได้พอว่ะเนาะ แม่นบ่ว่าหางแข้งแปลกบ่
ครับผม
22 ว่าซั่น
ปู่ ให้พร ให้พรใหม่เนี่ยปู่ ลืมกดกล้องเมื่อกี้นี่
อีหยังอีกวะ
ยกไปในเวลาด้วย เสียเอกกันแล้วปู่ ถ้าจะเสียเอก
ไอ้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ว่าเสียเอก อ้าย เสียเอกถอดแหวนขี้
เอา F เอา FC เนาะค่ะเนาะ FC
อ้าย ว่าได้ยินหยังนะ เขาจะฆ่าเฮ็ดอีหยัง ฆ่าแต่หัว เออ เอาอวยพรไว้ก็ได้
อวยพรไว้นะปู่
ไม่อยากว่าชาติ เออ น่ารักลูกหลานไหนก็ไม่เป็นจังซั่น
ครับผม
เอา ด้วยบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาปู่พุ่ม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องพร้อม ปู่บุญคุ้มเฮานำเด้อ เด้อ ด้วยบารมีขององค์ปู่ใหญ่เฮา เฮาจังได้เฮ็ดได้สร้าง ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้อายุวรรณะสุขะพละร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า สาธุ
เฮงๆ เฮงๆ ค่ะ โอ้ เป่าอีกเทื่อสองแฮงๆ ค่ะ
เป่าเต็มหน้าเลย แล้วคักมาแน่ แล้วคักมาแน่ คักแน่เลย
คักแน่ปู่ คักแน่
เว้าเรื่องอีก เว้าอีกก็ได้ เออ เว้าอีกก็ได้ เว้าเรื่องซื้อ 95
โอ้
เอ้า คันมันออก 59 เขาบ่จ่าย
ครับผม
คันมันซื้อ 95 คันมันออก 95 เขาบ่จ่าย เอ้า
95
มันคือเป็นจัง
เขาบ่จ่าย
แต่ว่าเขาซื้อ 22 กับ 22 เป็นหยังเขาคือจ่าย เข้าใจว่า
ครับผม
เออ แต่ว่าความหมายเดียวกัน แต่ว่าคือว่าบ่คือกัน 95 กับ 59 ก็เลขตัวเดียวกันเนาะ เป็นหยังเขาคือบ่จ่าย แต่ว่า 22 กับ 22 เว้าคนละภาษา
สอง
แต่ว่าออกมาเขาคือจ่าย แต่กูนี่
22 กับ 22
เออ
เอา
ถ้าเป็นบ่ บ่เชื่อเขียนว่ามันก็ เออ
22 กับ 22
กลับนี่
แล้วแต่ไผสิกลับ
สิกลับก็แล้วแต่สิกลับ พ่อก็บ่ได้ห้าม
22 กับ 22
มันบ่มีหม่องสิกลับแล้วพ่อ
ก็แล้วแต่สิคิด แต่ยังว่าซื้อ 22
ครับผม
เออ กับ 22 เลขที่ออก ว่าท่านเขาว่า 22 ผู้ซื้อ 22 ก็ถืกกัน
โอ้
แปลกวะ
เออ
แปลกนะเว้ย
มักจังซั่นเหรอครับ
แปลกคือกันหนังวะ แต่ว่าคันซื้อ 59 บ่เก้า 95 บ่ได้ซื้อค่ะ
อืม
ขนาดเลขตัวเดียวกันเห็นบ่ แปลกคือกันหยังวะ
ครับ
พ่อกับมาเงินแท้ว่าเลขตัวเดียวเป็นหยังจักมาให้เขา ห้าเลขออก 22 ถ้ากันไปซื้อ 22 พัดถืก พัดได้ นางว่าไม่แปลกๆ เนาะ แปลกดีก็ได้พอว่า แล้วบาดนี้ ไอ้ร่างราสงสัยนี่ เออ
สงสัย
สงสัยพ่อ แม่นอีหลีติพ่อ อันท้องโตนะพ่อ บอกแล้วนะ ให้หยิบจักใบสองใบ เออ พ่อเขาได้ว่า แม่นฉันว่า
ให้แล่นเลยเนาะปู่
เอาใบสองใบ ให้เราไปเหมาเขา ตาที่เขามันว่าแม่น
เออ
เออ ได้ว่าปั่นหมู่อยู่ดิ
โอ้ ปั่นหมู่อยู่
เห็นปั่นหมู่แล้ว นั่นสิ ท้องโต
แล่นเลยเนาะปู่ตัวนี้
ว่าที่เจ้าของแท้
ของแท้ เล็บล้มอย่าลุก
เอาเดี๋ยวเรารอแต่โค้งสุดท้าย เพราะว่าโค้งสุดท้ายมันอันตราย
โอ้ โค้งสุดท้ายมันอันตรายเด้อพี่น้อง เอฟซี
จะลอยลงไปอยู่ข้างโพน
โอ้
เพราะว่ามันโค้งอันตราย
โค้งอันตรายเด้อค่ะ งวดนี้ปู่ย้ำแล้วย้ำอีก
ระวังนี่ ไม่หมด
แม่น
ผู้ใดก็รอแต่โค้งสุดท้าย
โอ้
แม่บ่อยู่กะ ก้มแต่หัวทักทั่ว ผู้ลางคนก็ขี่เรื่องโค้งเนาะ ระวังไปบ่ว่าเป็นทาง เพราะฉะนั้นอย่ารอโค้งสุดท้าย มันไม่หลายอย่างหลายแนวเนาะ เออเพราะว่ามันมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงคือเอาของสุดท้ายของ
อันโค้งสุดท้ายเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายบ่พอ
ก็มีความเสี่ยงหลายงวดนี้บ่เป็นท่าดอก
โอ้ งวดนี้บ่เป็นท่า
บ่เป็นท่า
ฟังดีๆนะคะ งวดนี้
เออ นั่นเว้ยอยู่ว่าดี
โอ้
พ่อกะว่ามั่นใจคือกันเด้
โอ้
เพราะว่าพ่อไปเบิ่งรถหลายคันเนี่ย
เอ้า
ครับผม
ห่าลางคันกะเบรกบ่ดี ห่าลางคนก็อยากดวงอยู่ในเบรกมัน ห่าลางอันกะเบรกเจิดหัวดวงเนาะ เอา หมอไม่รับเด็กว่าทางเขาว่า เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้าย
โอ้ ยายก็มีแน่บ่มีแน่ล่ะ
อ้าว อันตรายดิ ว่าคือวางหันนี่ วางหันโค้งสุดท้าย เออ ที่ดี ที่ดีของแท้นะ
เบรกจึ๊กเลยเนาะปู่
แต่วางหันนี่ เออ ย่านเบรกบ่อยู่ ย่านมันมีขาข้างหน้า ต้องหน้าตา ตายคือเขาตายแองแข็งผู้ไหว ผู้ไหวหน้าว่าเบรกตายแองแข็ง เพราะฉะนั้น โปรดวิจารณญาณในการรับชม เพราะว่ามันมีความเสี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะลูกเรา เออ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน วันนี้มีลมหายใจอยู่ แต่พรุ่งนี้ทำไมถึงไม่หายใจ คนว่าหายใจก็คือคนตาย เมื่อนี้ว่าท่านตาย เมื่อนี้คือปัจจุบัน พรุ่งนี้คืออนาคต รู้จักคำว่าอนาคตปะ
ครับ
เมื่อวานคืออดีต เมื่อวานคือขาตักกะแตน เออ มันไม่อยากไปเชื่อมัน มันว่าแน่นอนจากการเขาจากว่า ชีวิตคนกับว่าแน่นอน ของอันตรายกับว่าแน่นอน นั่นแหละพิจารณาเบิ่งนะลูกเนาะ
ครับผม
เออ พิจารณาเบิ่ง อันใดพิจารณาก่อนเฮ็ด พิจารณาก่อนถือ พิจารณาก่อนทำ พิจารณาก่อนดี แม่นบ่
ครับ
มันค่อยจะไม่ผิดพลาด ใจเฮ็ดแห้งหลายเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อฉันวันดีนะลูกเนาะ มื้อฉันวันดีวันที่ 22
ที่ 22
วันที่ 22 กับวันที่ 22 ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เป็นมื้อฉันวันดี ใครอยู่นี่
ป้ายเฮาคืองามแท้ปู่
ใครอยู่นี่ จองมาคืนนะ เออ
ป้ายเฮาคืองาม เมื่อเจอแท้ปู่ ป้ายงามคักเนาะปู่เนาะ เมื่อเจอ เมื่อเจออยู่น่ะ เอาปู่ไปเฝ้าอยู่นั่น
เฝ้าอยู่หน้าบ้าน ย่านเขาลักไป
เนี่ยเขาลักไป
โอ้ เมื่อเจอ เมื่อเจอเลย
แต่ว่าพอว่าเขาจมไปบ่ได้ดอก มันหนัก
หมาแฮงย่านเขาลักไหมปู่
ว้าย ลักบ่ได้ เพราะเป่าอยู่ เพราะเป่าด้านหน้าตรงนี้ เอาด้านข้างหน้าเด้อ
ฮะ
เป่าอยู่ด้านหน้านี่ บ่เป่าทางข้าง บ่เป่าทางหลัง เป่าอยู่ทางหน้า
เฝ้าทางหน้า
คนจังสิเห็น
โอ้
ต้องเป่าทางหน้า อยู่จากทางหน้า
เฝ้าทางหน้า
ทางหน้า
ทางหน้า เออ ปู่
อยู่ทางหน้า เฝ้าอยู่ทางหน้า ยืนเท่าเราเจ้าน่ะ ผู้ใดมาก็เห็นพ่อ ยืนเฝ้าป้ายตรงนั้น ย่านคนมาลัก
ย่านคนมาลักเอาไป
มันก็ย่านอะตัว
เฮ็ดเม่อเจ้ออยู่นั่นเนาะปู่
เอ้า หันพ่อเดินเฝ้าว่ามีไผกล้าเอานี่ ป้าที่เขามาป้ายมาแท้ พ่อว่า เห็นว่าท่านว่าพ่อว่าวันท่านวันที่ 1 เด้อ
โอ้
พ่อก็ยังว่าวันท่าน วัน
ท่านวันที่ 1 ปู่
วันท่านเด้อ วันท่านเด้อ วันท่านเด้อเนาะ พิจารณาดูก่อน พิจารณา
พิจารณาด่วน
เอ้า
เขาทางหน้า
พิจารณาดูว่าเขาทางหน้า เจ้าผู้ใดสิเขาทางหน้า เอ้า ไปเฝ้า
เสียเอกลำพูเขาทางหลัง
ไปเฝ้าอยู่ทางหลัง โตมาทางหน้า มันก็สิเห็น พ่อก็เดินเฝ้าทางหน้า ว่าขี่ได้ แม่นบ่ มีหยังอีกวะ
โอ้
สงสัยหยังอีก
อัน 79 น่ะ ไปเติมให้แม่สมพรไปเติมน้ำมันน่ะ
79
มันอยู่ไสเนาะบาดนี้
ไปเติมน้ำมันมันพอได้ลงแล้ว
ลืมเติมมันเลย
ให้คิดเป็นการบ้าน
โอ้
คิดเป็นการบ้านนะครับ
พิจารณาชอบ เอ๊ะ เขาแม่นบ่ ว่าแม่น เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ฟังครับ
เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว ครับ ว่าเปลี่ยนดูให้พอ ขี้คร้านนะ ก็สิฮอด 79
ครับ
บ่รับหัวมันน่ะ
<laughs>
เปลี่ยนได้ดีอีพอว่า เปลี่ยนวันนี้ดีกว่าเปลี่ยนโค้งสุดท้าย แม่นบ่
ครับ
ครับผม
ยังไม่สายเกินไป
ครับ
ข้าว่าเปลี่ยนน่ะล่ะมันออกเห็นว่า ตัวอีกแล้วไอ้พอ ออก 79 โค พันว่านี่ คนละคนนั่นแหละ แล้วแต่ดวงไผคิด คิดถ้าตาวาสนาไผมัน
ครับ
เออ บุญไผบุญมัน วาสนาไผมัน ถามว่าที่พ่อเว้า มีจักโตบ่พ่อ มี เป็นหยังสิว่ามี
โอ้
เว้าแล้วนี่ล่ะ
ครับผม
บอกแล้วนี่ แล้วแต่สิหาเอาแก ถามว่ามีไปมี พ่อ 99 โตสิพ่อ ว่าแม่นบ่ฮอด 99 ฮอด 97 ว้าว เออ บ่ฮอด 99 ฮอด 97 พ่อนับเบิ่งแล้ว
ครับ
พ่อนับเบิ่งแล้ว เขาว่าพ่อให้ 99 บ่แม่น พ่อให้ 91 นี่ล่ะ ให้ 97 ตกนั่นแหละ ที่นั่งหนัก พิจารณาอีกแล้วล่ะพ่อว่า จักมันอีหยังไปอีหยัง สูงปูสูงปู เอ้า ถึงเวลามันก็ดีเองนั่นแหละ
ครับ
พ่อจะเฉลยให้ฟังดอก
ครับ
ตอน 4 โมงแลง เอาแค่เดียวจบเลย
ครับ
เออ
หามาแล้ว ม้วนหางมันลูก เดี๋ยวพ่อสิบอกหรอก
ครับ
ว่าอันไหนบุญอันไหนบาป ที่ว่า
เออ
เอามาแข็งๆ แม่นบ่
ครับ
ตั้งทางตัว เอาเมื่อเราถามเนี่ย
ครับผม
เอ็งหยังอีก อีนั่งนาง
น้ำมะพร้าวกิน
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เอากินแล้ว
เอา
แต่ปู
เอา
จับไว้ได้บ้างบ่เลย งวยทับ
งอยทับระวังเนาะ เอาเงินเลยทับ เอาเป็นทางเลย เอา ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เจริญเจริญ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ให้มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนที่ได้มาร่วมสร้างมาสร้างนะลูกเด้อ
สาธุ
สาธุ คือมาติดเลยนะ
ค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทางปู่ตายามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านเลขที่แม่ครูหอมหวนมามื้อนี้สดๆ ร้อนๆ ค่ะ ก็ ค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะ ปู่ก็ว่าปู่นั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ให้มีโชคมีชัย มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดแตงโมพารวยก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ